รถที่ต้องบอกว่ามีความสวยมีความงามมีความเท่นะครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ New Yamaha XMAX Tech Max นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของการเปิดตัวนะครับกับเรื่องราวของตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับตัวที่ชื่อว่า New Yamaha XMAX Tech Max นะครับซึ่งณขณะนี้ก็คือรถที่อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ สำหรับ New Yamaha XMAX นั้นนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการใช้งานนะครับจากที่ได้ทำการขับขี่มาประมาณสักเกือบปีแล้วนะครับเป็นรถที่ขี่ง่ายนะครับคล่องตัวรวมถึงในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ให้มานะครับครบครันหมดเลยแต่พอมาเปลี่ยนแปลงกันมาให้มันมีความไฮโซมีความพรีเมียมมากขึ้นสำหรับตัวที่เป็น New Yamaha XMAX Tech Max คันนี้นะครับก็ได้มีการใส่หลายๆอย่างมาให้มันดูแล้วหรูหรามากขึ้นนะครับเริ่มต้นนะครับก็คือในเรื่องของตัวที่เป็นโลโก้นะครับที่เราเรียกว่าเป็น Tech Max Emblem นะครับเป็นสัญลักษณ์ความพรีเมียมข้างตัวรถก็ออกแบบมาให้ดูแล้วมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับตัวที่2ครับก็คือในเรื่องของตัวเบาะครับสำหรับตัวเบาะนั้น Tech Max Special Seat นั้นเป็นเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้มีความกระชับในทุกองศานะครับตัวดีไซน์เรื่องของตะเข็บผ้าหรือแม้กระทั่งตัวเนื้อผ้าเองนะครับฟองน้ำตัวหนังให้ความพรีเมียมให้ความสบายนั่งแล้วนุ่มนวลมากกว่าอย่างแน่นอนนะครับตัวต่อมาครับที่สำคัญเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยสำหรับตัว Tech Max ทุกรุ่นก็คือตัวช่วงล่างครับผมก็จะมีในเรื่องของตัวโช้คนะครับเป็นโช้ค Öhlins ครับใส่มาให้ที่บริเวณด้านหลังนะครับบอกได้เลยครับว่า Öhlins นั้นก็เป็นโช้คอัพระดับพรีเมียมอยู่แล้วนะครับที่ทั่วโลกนั้นให้การยอมรับทำให้การขับขี่นั้นดีขึ้นนะครับการกระเด้งกระดอนั้นหายไปเลยซับแรงได้ดีมากนะครับแล้วก็นุ่มนวลมาก Öhlins นั้นได้มาทำการ collab ร่วมกับทาง Yamaha นะครับทำให้ตัวที่เป็นโช้คอัพตัวนี้เนี่ยก็จะมีการรับประกันจากทาง Öhlins ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนหายห่วงอย่างแน่ๆนะครับตัวของ Handle Grip นะครับหรือว่าภาษาชาวบ้านก็คือเรียกว่าเป็นตัวปลอกมือนะครับที่บิดสบายตลอดทริปเป็น grip แบบพิเศษที่ทำมาเฉพาะสำหรับเจ้า XMAX Tech Max คันนี้เลยนะครับผมลองขี่แล้วนะครับในเมืองนะครับในการขับขี่มาเพื่อทำการรีวิวนั้นเฮ้ยมันนุ่มดีนะครับดีกว่าตัวเก่าซึ่งออกจะ กระด้างหรือว่าแข็งด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวของ Tech Max Foot Plate นะครับหรือว่าที่วางเท้าพรีเมียมตกแต่งด้วยอลูมิเนียมนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นตัวของ Tech Max Cover Front Luggage นะครับหรือว่าตัวฝาปิดช่องเก็บของที่เป็นหุ้มวัสดุพิเศษนะครับถ้าดูดีๆแล้วมันก็คือเป็นคล้ายๆกับตัวเนื้อผ้า Alcantara นะครับดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับผมจริงๆแล้วตัวของเบาะนะครับตัวที่เป็น Luxury Seat นั้นก็มีในเรื่องของตัวผ้าแบบนี้อยู่นะครับและนอกเหนือจากในเรื่องของรูปทรงที่สวยงามแล้วนะครับสำหรับตัวของ New Yamaha XMAX Tech Max นั้นก็ได้มีในเรื่องของการใช้สีพิเศษนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลดำครับหรือว่าสี Magma Black นะครับซึ่งต้องบอกว่าให้ความหรูหราดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ได้มีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับตัวของ XMAX Standard นะครับให้กลายมาเป็นตัวของ XMAX Tech Max นะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดกันจริงๆเลยเนี่ยตัวของ New Yamaha XMAX Tech Max นั้นออกแบบมาให้สามารถที่จะขับขี่ได้สบายมากขึ้นเดินทางใกล้เดินทางไกลนั้นปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของสายลุยสายขี่สายเที่ยวหรือแม้กระทั่งสายโชว์เพราะว่ามันมีในเรื่องของจุดตั้งต้นนะครับที่แต่งมาให้แล้วจากโรงงานในระดับหนึ่งที่เหลือก็คือคุณก็เติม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 เข้าไปเท่านั้นเองนะครับผมเอาละครับก็อันนี้ก็คือเรื่องราวของ New Yamaha XMAX Tech Max ใส่มาให้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบกันดูเราจะลองไปขี่กันดูว่ามันมี feeling ในการขี่แบบไหนนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นมีความทรงพลังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่าตัวของเครื่องยนต์ของ XMAX นั้นมันแรงมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับกดแป๊บๆก็150 155 สบายๆทำนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทะลุยันไมล์จมเกสบายๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันตรงนี้นะครับว่าการขับขี่สำหรับเจ้า New Yamaha XMAX Tech Max นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเดินทางออกไปทำการทดสอบนะครับเรามาดูในเรื่องของตัวหน้าจอกันอีกครั้งนะครับเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำนะครับตัวของ New Yamaha XMAX Tech Max นั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของตัวจอ 2 ชั้นนะครับด้านบนก็เป็นลักษณะของ LCD ด้านล่างนั้นเป็น TFT เต็มระบบนะครับก็ด้านบนนะครับมีในเรื่องของมาตรวัดความเร็วนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวเกณฑ์น้ำมันรวมถึงในเรื่องของตัว ODO Tip นะครับว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้วอย่างไรบ้างนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับอย่างที่เราได้เห็นนะครับก็คือ Information ต่างๆนะครับในการกดโดยการใช้ตัวปุ่มขึ้นลงที่อยู่บริเวณประกับข้างซ้ายนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว รายละเอียด detail เช่น average ของน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ตัวค่าปกติน้ำมันเท่าไหร่ ทริปนี้เราวิ่งไปกี่นาทีแล้ว อุณหภูมิความร้อนนะครับข้างนอกหรือว่าอุณหภูมิของเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ของเรานั้นมีโวลต์อยู่เท่าไหร่นะครับ speed ของ average ที่เราขี่ประมาณเท่าไหร่ average ของน้ำมันเท่าไหร่นะครับ มันค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับในเรื่องของการใช้ตัวหน้าจอที่บริเวณด้านล่าง สามารถที่จะเข้าไป setting ได้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับโดยการกดปุ่มตรงกลางของประกับด้านซ้ายที่เป็นปุ่มขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยพอกดลงมาปั๊บนะครับ เราก็จะได้เห็นว่ามีเมนูนะครับให้เราเลือกตั้งเยอะแยะไปหมด เรามาดูกันนะครับว่ามันสามารถที่จะเชื่อมต่ออะไรให้เราใช้งานได้บ้าง แน่นอนนะครับก็คือใช้งานในการเชื่อมต่อกับตัวของมือถือนะครับเข้าไปใน Setting แล้วก็เลือก Connection เลือก Bluetooth นะครับเพื่อที่จะทำการ Connect นะครับซึ่งต้องบอกกันว่ารถคันนี้ที่ผมนำมาใช้เนี่ยเป็นรถ demo นะครับซึ่งมันไม่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของตัวฟังก์ชันได้ครบถ้วนนะครับแต่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อจากทาง Yamaha ไป มันสามารถที่จะใช้ได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ traction control สามารถที่จะเลือกปิดเลือกเปิดได้ตรงนี้นะครับนี่ครับเลือกปิดเลือกเปิดได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการปิดการใช้งานนะครับคำว่า TCS หรือว่า traction control system ก็จะขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเรามีการติ๊กใช้งานมันก็จะไม่ขึ้นโชว์มานะครับแค่นี้เอง จากนั้นครับเราเข้ามาดูที่ในเรื่องของตัวอื่นๆกันบ้างนะครับ เช่น ตัวของเพลงครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปเลือกเพลงได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีการต่อกับบลูทูธเรียบร้อยแล้ว หรือว่าคุณจะดูในเรื่องของ อุณหภูมิอากาศในขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต่อกับตัวบลูทูธแล้วก็ดูได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง notification การเตือนครับ เบอร์โทรเข้าเบอร์โทรออกต่างๆนานา ตรงนี้เนี่ยหน้าจอตรงนี้เนี่ยจะทำการโชว์ทันที ซึ่งต้องบอกว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวเลยก็ว่าได้ที่มีการโชว์แบบว่าชัดๆ ด้วยจอ TFT แบบนี้นะครับ New Yamaha XMAX Tech MAX นั้นนะครับสามารถที่จะใช้ Navigation หรือว่า Navigator หรือแผนที่นะครับ โดยการเชื่อมต่อกับมือถือผ่านตัวแอปพลิเคชันของ Garmin ได้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้แอป Garmin อยู่ แล้วคุณต้องการจะตั้งค่าเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ คุณไม่จำเป็นจะต้องเอามือถือขึ้นมาเลย คุณสามารถที่จะกดเลือกที่จอ แล้วก็ใช้งานดูในเรื่องของสัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับหรือว่า meter display นั้น คุณสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอนะครับให้ใช้งานในรูปแบบต่างๆ ได้ เช่นอันนี้คือบังคับให้มาเป็นตัวของ Eco ดูในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัวอื่นก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนมาเป็นตัวของ speed คือเอาแต่ความเร็วกดเข้าไปปั๊บก็จะมีแต่เรื่องของความเร็วให้เราเห็นนะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรายังไม่มีการวิ่งนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นค่า default นะครับค่า default ของการโชว์หน้าจอนะครับ meter display ก็คือตัวของ tachometer กดเข้าไปปั๊บก็จะเป็นหน้าจอที่เราจะเห็นเป็นเรื่องของตัววัดรอบนะครับเป็น RPM ขึ้นไปปื๊ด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 พอเราสตาร์ทเครื่องไปปั๊บเนี่ยรอบก็จะขึ้นทันทีอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้เราทำการเปิด traction อยู่เป็นค่า standard จากโรงงานฉะนั้นเวลาเราเบิ้ลปั๊บกล่องก็จะตัดนะครับนี่ครับตัดตัดตัดเป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้าไม่เอาคุณก็เข้ามาในการ setting อย่างที่ผมบอกก็คือปรับ traction ให้เป็น off ซะ แค่นี้เองนะครับฉะนั้นตอนนี้เราเบิ้ลปั๊บล้อลอยก็จะปื้นแล้วเห็นไหม ใช้งานง่ายง่ายมากนะครับสำหรับการใช้งานจริงๆผมบอกเลยว่าใครๆก็ทำได้ครับแค่ขอให้คล่องมือนั่นเองนะครับนี่คือส่วนของตัวที่เราเรียกว่าเป็นตัวหน้าจอ TFT ด้านล่างซึ่งเพื่อนๆนั้นก็สามารถที่จะไปปรับตั้งกันได้มันมีทั้งอยู่ในตัวของ New X Max รวมถึง New X Max Tech Max คันนี้ด้วยนะครับผมเอาล่ะนะครับนี่คือเรื่องของหน้าจอเดี๋ยวเราจะไปขี่กันแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันต่อเลยครับ และสำหรับการใช้งานนะครับตัวของ New Yamaha XMAX Tech Max นะครับก็เอาตรงๆนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับในเรื่องของตัว XMAX ที่ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของการปรับปรุงช่วงล่างนะครับเพื่อที่จะให้รถนั้นขี่แล้วมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับหรือว่ามีความสบายมากขึ้นนะครับจากการเปลี่ยนในเรื่องของตัวช่วงล่างให้เป็น Öhlins นะครับ ตัวด้านหลังนะครับกับเรื่องของการปรับแต่งต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นค่าที่จะทำให้สปริงนั้นนุ่มหรือว่าแข็งนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นค่า preload นะครับแล้วก็ค่า compression ต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับถือว่าเป็น option ที่ทำให้คนที่เป็นเจ้าของรถ XMAX นะครับสามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการของตัวเองนะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าการเดินทางเนี่ยมีความเหนื่อยล้าแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าช่วงล่างนุ่มๆไปแบบนวลๆนะครับมันก็ขี่สบายๆเรื่อยๆได้นะครับโดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัว ปลอกแฮนด์นะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวปลอกแฮนด์ที่ให้มานะครับดูแล้วจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความ มีความแตกต่างอะไรมากมายจากตัวของปลอกแฮนด์ทั่วๆไปนะครับ เพียงแต่ว่าปลอกแฮนด์ตัวนี้เนี่ยพอใส่เข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับ มันก็มีความกระชับนะครับ แล้วก็มีความนุ่มกว่าตัวที่เป็นปลอกแฮนด์เดิมของ XMAX รุ่น Standard นะครับ ทำให้เวลาที่เราทำการบิดหรือว่าจับ grip นะครับมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เมื่อยล้านะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สบายนะครับสำหรับตัว XMAX 300 นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าเครื่อง 300 cc เนี่ยมันก็เพียงพอนะครับกับการเดินคันเร่งหรือว่าการที่เราจะทำการแซงนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยได้ทำการทดสอบมานะครับสำหรับเครื่องของตัว New Yamaha XMAX 300 นั้น ความเร็วปลายเนี่ย 150 155 เนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับ อันนั้นคือเดิมๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการในเรื่องของตีนปลายที่หนักกว่านี้เร็วกว่านี้ก็ทำการ modify ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เราเอาไป modify เนี่ยในเรื่องของ warranty 5 ปีของทาง Yamaha ก็จะขาดไปนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคิดว่าความเร็วประมาณ 150 ถึง 155 เนี่ยเอาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ว่าเพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งจากการขี่ในเมืองในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันต้องเค้นแรงเครื่องแต่อย่างใดนะครับ ฉะนั้นผมว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อรถดีๆ สักคันหนึ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปปรุงแต่งอะไรมากมาย ตัวของ XMAX Tech Max ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความเดิมๆนะครับ แต่ว่ามีสไตล์มีความพรีเมียม โดยที่รับรองได้เลยว่าขี่ไปก็มีแต่คนมองนะครับว่าเฮ้ยไอ้คันนี้มันแต่งสวยดี ฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือ standard จากทางโรงงานเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนรถใหม่นะครับ ให้เป็นรถที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็คงจะต้องบอกว่ามันก็ดีๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกที่เดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า ABS เนี่ยโอเคมากนะครับ เบรกแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีช่วงไหนที่ถนนลื่นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับว่าเวลาเบรกแล้วเนี่ย ABS เนี่ยจะตอดมือนะครับ จะทำให้ล้อของเราเนี่ยมันไม่มีการสไลด์หรือว่าการปัดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของระบบ traction control นะครับ ตัวของ traction control นี่ก็เอาอยู่ครับ คือรู้เรื่องเลยครับ เวลาที่เราไปเจอทางลื่นๆมานะครับ คือพอมันมีในเรื่องของทางลื่นปั๊บนะครับ หรือว่าทางที่แบบมันๆเนี่ย ตัวของ traction ทำงานปั๊บเนี่ย รถเนี่ยก็จะมีอาการที่ว่าทำให้เรานั้นบังคับได้ง่ายขึ้นก็คือมันหยุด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 อยู่นะครับ ก็เอาไปนว่าใครที่อยากจะใช้ในเรื่องของระบบต่างๆนะครับ ที่รถในคลาสประมาณนี้นะครับ ประมาณ 300 350 หรือว่า 400 เนี่ยมีอยู่ เจ้า New Yamaha XMAX Tech Max นั้นมีหมดเลยนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆนะครับตอนนี้ก็มาถึงแถวๆบรรทัดทองนะครับเพราะว่าวันนี้ขี่ New Yamaha XMAX Tech MAX นะครับมาแบบว่าทั่วกรุงเลยเพื่อที่ทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับขออนุญาตนิดนึงแล้วกันเพราะว่าแหล่งนี้คือแหล่งอาหารนะครับขออนุญาตแวะทานอาหารแต่ว่าเป็นน้ำเต้าหู้เย็นๆครับผมขอพักแป๊บนึงก่อนครับสักครู่หนึ่งนะครับ ชื่นใจนะครับผมเดี๋ยวไปทดสอบกันต่อเพราะว่าวันนี้ยังขี่แบบว่ายังไม่ค่อยไม่ถึง100 200 โลไม่พอใจอยากขี่เยอะๆครับจะเป็นที่ไหนต่อเดี๋ยวไปทดสอบต่อได้เลยครับ และณขณะนี้นะครับก็เสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องของการขับขี่นะครับ1วันเต็มๆกับเจ้า New Yamaha XMAX Tech Max คันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเหมือนเดิมเลยครับเป็นรถที่ขี่สนุกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่ทำให้มันขี่ดีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวช่วงล่างที่เป็นช่วงล่าง Öhlins จากโรงงานก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นเบาะที่เป็นเบาะสไตล์ของ comfort ที่นั่งสบายสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ทางใกล้หรือว่าทางไกลรวมถึงในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์ครับจากเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อมานานแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่าเป็นเพียงแค่เครื่อง 300 cc แต่ต้องบอกว่าเป็นเครื่อง 300 cc ที่มีคุณภาพดีมากๆนะครับที่สำคัญคือ modify นิดเดียวก็วิ่งปี๊ดปาดแล้วนะครับผมรวมถึงในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่นำมาเต็มๆเลยนะครับในเรื่องของความฮาลูฮาลาหรูหรา luxury นะครับในเรื่องของตัวหน้าจอก็ดีนะครับหรือว่าการเพิ่มเติมในเรื่องของสีสันน้ำตาลดำพร้อมกับตัวของโลโก้ต่างๆนะครับที่ทำให้เจ้า New Yamaha XMAX Tech Max คันนี้เนี่ยดูแล้วหล่อเหลานะครับกับราคาค่าตัวที่ต้องบอกว่าสมเหตุสมผลนะครับ 24,900 บาท 224,900 บาท คุณก็จะได้ในเรื่องของรถคันนี้ไปครอบครองนะครับ โดยที่อาจจะเอาไปแต่งอีกนิดนิดหน่อยๆนั่นเองครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเหมือนเดิมครับ กับเรื่องของการ warranty ครับ 5 ปีหรือ 50,000 โลนะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวโช้คอัพ Öhlins ครับ ก็สามารถที่จะรับ warranty เช่นเดียวกันกับของทางค่ายยามาฮ่าได้ รวมถึงในเรื่องของการ service maintenance ด้วยนะครับผม ดังนั้นครับนี่คือความคุ้มค่าครับที่ถ้าเกิดว่าใครชอบในเรื่องของแบรนด์ยามาฮ่าชอบในเรื่องของความเป็น Max นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกครับกับเจ้า New Yamaha XMAX Tech Max ปี 2024 ครับผม เอาละครับ วันนี้ก็คงจะต้องบอกว่าต้องลากันแล้วนะครับ พอเห็นคันนี้ปั๊บก็คิดถึงรถตัวเองนะครับ ไม่แน่ครับอาจจะตัดใจจากคันเก่าแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น XMAX Tech Max นะครับ เพื่อจะให้มันขี่แล้วหล่อตามความล่ำลือนะครับของคำเป็น Max ของเขานะครับผม เอาละครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม